หยุดติดต่อกันหลายวันครับตั้งแต่วันอาสาฬหบูชาแล้วก็วันเข้าพรรษาเนาะแล้วก็ต่อเนื่องด้วยเสาร์อาทิตย์ครับผม กะ เป็นวันหยุดยาวเนาะครับเนาะหลายๆท่านก็อาจจะกลับบ้านหลายๆคนอาจจะ มีภารกิจต้องไปหาเล่นหาเที่ยวก็ว่ากันไปแล้วครับตามหน้าที่บริบทของเจ้าของเนาะครับ ส่วนจ่าจรูญก็ได้มาตัดหญ้าครับ รับจ้างยายเตือน เหลืออีกอยู่ขั้นหนึ่งครับบ่ทันได้เลี้ยวเนื่องจากว่าเครื่องมันร้อนนะครับก็เลยพักเครื่อง ผมก็มีแนวมาเว้าครับพี่น้องครับนี่ครับว่าเอ๊ะมันสิเป็นการบูลลี่กันบ่นอครับ คันเป็นก็อย่าให้ว่าผิดระเบียบผิดกฎเถอะเนาะ คือพี่น้องเบิ่งข่าวตอนนี้เรื่อง ของพระกับสีกาน่ะนะครับเนาะ โอ้ยให้ผมเว้าซะเถอะเนาะอยากเล่าอยากเว้าเพราะว่านอนก็ไปก็คิดไป หลายๆช่องหลายๆสื่อหลายๆออกอากาศกันเต็ม ไปหมดเลย มันมาฮอดยุคนี้ได้จั่งใดครับผมก็อายุ50แล้วเด้ พี่น้อง เฮาก็มาไกลครับ ลิ้นพันกัน เหลียใจหลายให้เว้าในเถอะครับ คือสมัยตะกี้เนี่ยนะเท่าที่ผมจำความได้ พระกับสีกานี่จะแทบจะบ่ได้อยู่ใกล้กันเลยเด้ คันว่าวัดนี่ วัด ผู้ที่เข้าไปนี่ก็ต้องเป็น แต่งตัวต้องเรียบร้อยเป็นสถานที่เงียบสงบ บ่แม่นเป็นสถานที่คืออยากเฮ็ดหยังก็ได้บ่แม่นเด้ครับ คือพระสมัยตะกี้แต่ก่อนนี่เพิ่นจะ เขาเอิ้นว่าเคร่งเนาะเคร่งในพระวินัย การอยู่การ ปฏิบัติจิต จริยวัตรก็สิบ่ได้ง่ายคือจั่งเท่าซุมื้อนี้เนาะ สมัยตะกี้ไฟฟ้าแสงสว่างก็บ่มีใช้แต่แสงจากตะเกียงกับเทียน ในการที่จะ บำเพ็ญประเพียรบำเพ็ญเพียรศึกษาธรรมะพระวินัย ซึ่งแต่ก่อนนี่มันลำบาก พระเพิ่นก็ อยู่แบบ จั่งใดล่ะ มันบ่มีเครื่องอำนวยความสะดวก เพิ่นก็ได้แบบว่าอยู่แบบ มีความอดทนสูง ยึดถือในคำสอนของพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนมาเนาะ ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็คือเข้าป่าเนาะเข้าป่าเข้าถ้ำไป แม่นบ่ครับเข้าป่าเข้าถ้ำไปศึกษาพระธรรม ศึกษาใจเจ้าของ สิอยู่ได้บ่ แต่ว่าซุมื้อนี้เอาย่อเข้ามาเลยครับ ณ ปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือสื่อมันหลาย สิ่งอำนวยความสะดวกมันก็หลาย พระก็มีกุฏิที่โอ่โถง วัตถุเริ่มเข้ามาแล้ว ห้องจำวัดห้องนอนก็ต้องเป็นห้องที่ ปัดโธ่พี่น้อง บ่แม่นธรรมดามันต่อไป มียานพาหนะ มีรถขี่ และที่สำคัญคือใช้มือถือนี่แหละ ที่มันเป็นเหตุให้พระหลายๆรูปหลายๆท่าน ผมว่ามันเสื่อม มันบ่มีผู้ใดดอก คันเป็นพระเป็นเจ้าแล้ว คันมีโทรศัพท์มือถือ คันบ่เบิ่งเนาะ หลายๆช่อง หลายๆสื่อมันออกได้เบิด มันเบิ่งได้เบิดนะครับ ในอินเทอร์เน็ตอะเนาะ คืออย่างผมก็ยังเบิ่งเลย <laughs> สื่อลามกอนาจารมันมีพี่น้องครับ มันก็เลยเฮ็ดให้พระก็หมกมุ่น บ่ว่าแต่เด็กน้อยนี่ พระก็ยังหมกมุ่นเบิ่งแต่สื่อ เปิดไปเบิ่งเที่ยวต่างประเทศไปหั้นไปนี่ แม่นบ่ครับ พ้อฝรั่ง พ้อผู้นั้นผู้นี้ โอ้ มีหมดซุแนว ถ้าใช้ผิดประเภทแบบนี้นะครับ มันก็เฮ็ดให้จิตใจมีแต่ต่ำลง ต่ำลง แทนที่จะเอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์ ในเรื่องของการศึกษา หรือว่าในเรื่องของอันต่างๆ เนี่ย นี่แหละครับ ผมว่ามันก็เป็นเหตุแห่งความเสื่อม แห่งความเสื่อม นั่นก็คือพวกวัตถุนี่แหละ <sighs> เว้ามาแล้วปวดใจเนาะครับ ก็แล้วแต่แล้วเนาะ เฮาก็อย่าฟ้าวท้อเด้อพี่น้อง ผมเว้ายาวแหน่จักหน่อยคลิปนี้ครับ เฮาก็อย่าฟ้าวไปท้อเนาะ มันจั่งใดมันก็คงจะบ่ล่มสลายไปซะทีเดียวดอก จั่งใดเฮาก็มีการ คนดีก็มีครับ คนดีก็มี เฮาก็ต้องมาซ่อยกันครับ บำรุงต่อไปนะครับ อย่าให้มันมาเสื่อมในยุคของพวกเฮาเนาะ เพิ่นพาเฮ็ดพาทำอะไรสิ่งที่มันใดที่มันดีเฮาก็ต้องเฮ็ดครับ พระเพิ่นที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพิ่นก็ยังมีอยู่เนาะ เอาเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกฝ่ายล่ะครับ อยู่ที่คนนะ บ่ได้อยู่ที่อิหยังเลยครับ อยู่ที่คนอย่างเดียว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้แหละครับ เว้าหลายแล้วครับ สวัสดีครับผม